ครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆน้าๆทุกท่านทาง YouTube นะครับผม วันนี้ผมจะมาพาไปดูจิ้งหรีดน้อยนะครับ เพราะว่าผมอยากเลี้ยงเห็นเขาเลี้ยงกันแล้วมันเข้าท่าดีนะครับ ผมจะพามาดูนะครับ เมื่อวานนี้ผมลงคลิปตอน มันออกไข่เนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปการให้อาหารมันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะมา ให้อาหารมันนะครับ ฉีดน้ำพ่นน้ำให้อาหารนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเลี้ยงจิ้งหรีดนะ ผมจะทำคลิปไว้ เอาไว้ดูนะครับ พี่ๆน้าๆน้องๆท่านใดที่ชอบก็ กดไลค์กดแชร์หรืออยากเลี้ยงตามก็ได้นะครับ มันไม่ลงทุนเยอะเลยนะผมว่านะ ลงทุนไม่เยอะด้วยแล้วก็ มันน่าจะได้ผลผลิตดีนะ <laughs> ผมว่า เพราะว่าผมเห็นเขาเลี้ยงกันมันขายได้อะ แต่ผมจะไปเปิดนะครับแป๊บหนึ่ง ครับผม นี่ดูนะครับผม โห สุดยอดเลยครับ ที่มันดำๆนะลูกจิ้งหรีดทั้งนั้นเลยนะครับนะ เต็มเลย ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกของผมเลย มันมี อะไรอ่ะเขาเรียกสดิ้งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้เอามาเลี้ยง ผมลองเลี้ยงเป็นจิ้งหรีด โหพี่น้องครับ พี่น้องว่าเยอะไหมครับนะ ที่ดำๆน่ะ มีแต่ จิ้งหรีดนะครับนะเหมือนมดเลยเนี่ย เหมือนมดเลย เยอะแยะไปหมดเลยอยู่ในบ้านนี่อีกนะเนี่ย มันอยู่ตามรังไข่นะครับ ตามรังไข่ เดี๋ยวผมพ่นน้ำก่อนนะ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ถ้าจะเป็นหวัด เพราะว่าพ่อบอกว่าให้พ่นน้ำ เอ๊ะทำไมถาดน้ำมันตายนะเนี่ย ผมว่ามันลงไปกินน้ำแล้วมันตาย นี่วันที่สองนะ จากออกจากไข่ วันที่สอง ไอ้ที่ตายก็มีนะครับ ที่ตายก็มี อุ้ย เอ้ย ห่าขวบมึงเอ้ย ถังน้ำหล่น เพียบเลยครับ เดี๋ยวผมไปเอาอาหารก่อนนะครับ เอาอาหารก่อน อาหารแขวนไว้นี่เลย <laughs> กันมดขึ้น กันมดขึ้น พี่ๆ หรือน้าๆ ท่านใดที่เคยเลี้ยง คอมเมนต์ผมมั่งนะครับ ว่าเขาให้มันกินอะไรบ้างอะไรบ้างนะ อันนี้ผมใช้เป็นอะไรอะ หัวอาหารไก่อะ หัวอาหารไก่ผสมกับรำอ่อน เมื่อวานนี้กองไว้อย่างใหญ่เลย วันนี้มันกินยุบไปเยอะเลย ผมว่าเข้าท่าดี เพราะว่าพ่อผมเขาจะเลิกเลี้ยงหนู มันมีวงอยู่ 36 วง ผมจะเอามาเลี้ยงจิ้งหรีดให้หมดเลย มันไม่ไหวครับ มันขายได้อยู่แต่ว่ามันนานขายได้หนู แล้วก็มันกินเยอะกินเปลือง ผมเลยจะมาหันมาเลี้ยงจิ้งหรีดดู เผื่อว่าจะเอาไว้ให้แกไปขายตลาดทอดขายได้นะครับ ตามตลาดตามอะไรอย่างนี้ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปเลี้ยงจิ้งหรีดนะ วันที่สองของการลงไข่นะครับ ฝากพี่ๆ น้าๆ น้องๆ กดติดตามที่เข้ามาดูใหม่นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจทำคลิปเรื่อยๆนะครับ เอาไว้ทำคลิปในต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ